สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง เนเจอร์กิฟ คอลลาเจนคอฟฟี่ นี่นะครับ ซองใหญ่นี้ครับ มีซองเล็กทั้งหมด ห้า ซอง แต่ละซองน้ำหนัก สิบสามจุดห้ากรัม ซื้อมาในราคา หกสิบเก้า บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ผงกาแฟ ครีมเทียม คอลลาเจน โอลิโกฟรุกโตส วิตามินและเกลือแร่ต่างๆ และ วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ผลิตโดยบริษัทเนเจอร์กิฟจำกัด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม กาแฟแบบนี้นะครับ ชงง่ายๆนะครับ ชงง่ายๆในน้ำร้อนนะครับ คราวนี้เราก็จะชงให้ดูเลยนะครับ คอลลาเจนคอฟฟี่หนึ่งซอง สิบสามจุดห้ากรัม น้ำร้อนไปจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร โอ้ กาแฟหอมมากเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ หอมสุดๆเลยนะครับ ข้อดีและประโยชน์ของคอลลาเจนคอฟฟี่ มีคอลลาเจนช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส กระดูกและฟันแข็งแรง มีวิตามินซีช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน บี สิบสอง ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง กาแฟแบบนี้นะครับ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทราน ไม่ใส่น้ำตาลทราย มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก และ บี สิบสอง สูง มีโครเมียมสูง มีไนอาซินสูง เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง เนเจอร์กิฟ คอลลาเจนคอฟฟี่ ง่ายครบจบในซองเดียวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ